สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะรีวิวเกี่ยวกับโปรแกรมรั้ว กั้นไอคอน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม มันจะพอแตกไฟล์มันจะได้2อันแบบนี้ ให้เรา install อันแรกก่อน ลงโปรแกรมเหมือนปกติ ลงไปเสร็จปุ๊บ พอเสร็จแล้วมันก็จะรันโปรแกรมขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นตัวทดลองใช้ แล้วก็ x x x ออกให้หมด แล้วก็ไปเช็คในนี้ตัวจัดการงาน ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นตัว T แล้วก็เช็คหาชื่อว่ามีโปรแกรมรั้วทำงานอยู่หรือเปล่า แล้วก็
เหรอ
กดแล้วก็จบการประมวลผลให้หมด
ฮัลโหล
ว่าฟื้นเอา
โปรแกรมชื่อโปรแกรมเนี้ย
ไม่รู้ใครขโมยเหนียวไก่น้องผมไหมครับ
เฮ้ยก็
ไม่รู้ใครขโมยเหนียวไก่น้องกูไปอะครับพี่
พอเสร็จแล้วก็มาอีกโฟลเดอร์หนึ่ง คัดลอก
มีเรื่องเหรอ
ก็ยังไม่อยากมีเรื่องเท่าไหร่อะครับ
เออเดี๋ยวบ้าข้าว
ไปแล้วก็เข้าไป
ต้องเข้าไปไหนครับ
เดี๋ยวกูข้าวไป
ที่ไดรฟ์ C
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ฟังกูเลย
เออเดี๋ยวกูพาพัวไปเช็คไปเลย
พามาทำไมพามาเหี้ยอะไร
เคยบ้าเลยเจอเลย
ก็กูไม่รู้ว่าใครลักเหนียวไก่น้องกู
เข้าโปรแกรม
อ๋อ
ให้น้องกูแรปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมึงค่อยมา
ไฟล์ เข้าไปอันที่เราติดตั้งไว้
เออได้
ดีเลยเจ้าเกมนี่นอคลิปนี้ก็ฝากถึงพวกที่ว่ารักเหนียวไก่
โปรแกรมรั้วมันจะ
ก็คือแบบว่า คือว่ากูซื้อเหนียวไก่หน้าสี่แยกใช่ไหมเหนียวไก่งั้นกูซื้อ 30กูเดินเข้าเซเว่นกูเอาไปตั้งหน้าตะกร้ารถใช่ไหมล่ะ
ขึ้นด้วยอันนี้ อันนี้
ถึงกูเดินเข้าในเซเว่นเดินเข้าแป๊บเดียวนี่กูไปออนไลน์ใช่ไหมพอมันดูที่เห็นแม่เหนียวไก่หาย
อันนี้ของผมมันจะเป็น Icon Poker
มึงว่าที่รักว่าคนรัก
ก็ค่อยรีวิวกันอีกที
หรือว่าหมาคาบหรือแมวกินมึงคิดดูเองเห็นไหมมันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอ30 บาทนี่ยังไม่มีปัญญายังมาลักของคนอื่นเจ็ดแม่
อันนี้เป็นโปรแกรมรั้ว นี่นะ เราคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้มันจะมี4 อันข้างใน
กูเจ็บใจหนักนี่จริงกูไม่รู้จะอธิบายยังไงฝากบอกคนที่ว่ารักเหนียวไก่ด้วยนะว่า
4 ไฟล์ คัดลอกลงมา
เจ็ดแม่
คัดลอกให้หมด
อย่าให้กูรู้นะว่ามึงรักเจ็ดแม่ กูเอาเหนียวไก่ยัดปากมึงแน่จำไว้เจ็ดแม่
คัดลอกคัดลอก
แล้วกูตั้งใจอุตส่าห์ซื้อมากินนั่งไปใจที่บ้านนี่เจ็ดแม่กลับถูกรักคิดดูเหนียวไก่มันยังรักคุณคิดดูเองนะจริงไอ้อ่ะจริงเจ็ดเลยนี่จริงซื้อตั้ง2
แล้วก็ วางเข้าไปในโฟลเดอร์นี้เลย โฟลเดอร์นี้เลย
ชิ้นอยู่บ้านนะ ป่านนี้ตั้งกินลอยไปไปแล้วเลยขอให้ไก่ทอดตายเหยียดแม่ไปกินเสร็จแม่เหนียวไก่ยังรักคิดดูร้านก็ยังไม่ยอมไปซื้อยอมมารักเหนียวไก่กูเหยียดแม่บาทคนไม่เป็นไรตังกูเยอะกูซื้อใหม่ได้
วางเข้าไป แล้วมันก็จะ เสร็จ ให้เรากดตรงนี้ โปรแกรมนี้เลยรันขึ้นมา
เนี่ยกูยังนี่ในกระเป๋านี่เป็นปึกเหยียดแม่จริงกูอยากอีโม
รอสักพัก พอดีถ่ายวิดีโอแล้วมันช้า นี่นะ โปรแกรมรั้ว แล้วก็กดแพดเข้าไป แค่นี้แหละ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ คือเสร็จแล้วแค่นี้แหละ แล้วก็ X ออก ลองรีคอมดูรอบหนึ่ง
โล
พอเปิดคอมขึ้นมา
ว่าปืนเอา
แล้วก็
ไม่รู้ใครขโมยเหนียวไก่น้องผมไปอะครับ
ลองดูมันจะขึ้นแบบนี้
เฮ้ยก็
แล้วว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อย
ไม่รู้ใครขโมยเหนียวไก่น้องกูไปอะครับพี่
แล้วก็กดนี้ก็คือการ
มีเรื่องเหรอ
ก็ยังไม่อยากมีเรื่องเท่าไหร่อะครับ
สร้าง
เออเดี๋ยวบ้าข้าวไป
มึงเข้าไปไหนครับ
เดี๋ยวกูข้าวไป
ตั้งชื่ออะไร
เอาไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ฟังกูเลย
เออเดี๋ยวกูป่าพัวไปเช็คไปเลย
แล้วเวลาจะตั้งค่า
พามาทำไมพามาเหี้ยอะไร
เคยป่าได้เยอะเลย
เกี่ยวกับพวกนี้
ก็กูไม่รู้ว่าใครลักเหนียวไก่น้องกู
ให้คลิกขวา
อ๋อ
ให้น้องกูแลบก่อนแล้วกันเดี๋ยวมึงค่อยมา
แล้วก็อันนี้เลยอันแรก
เออได้
อันนี้คือตั้งค่า
ดีแล้วเกมนี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากถึงพวกที่ว่ารักเหนียวไก่ก็คือแบบว่าคือว่ากูซื้อเหนียวไก่หน้าสี่แยกใช่ไหมเหนียวไก่งั้นกูซื้อ30กูเดินเข้าเซเว่นกูเอาไปตั้งหน้าตะกร้ารถใช่ไหมล่ะ
เปลี่ยนสีอะไรนะ
กูเดินเข้าในเซเว่นเดินเข้าแป๊บเดียวนี่กูไปออนไลน์ใช่ไหมพอกูมาดูที่เห็นแม่เหนียวไก่หายมึงว่าที่รักว่าคนรักหรือว่าหมาคาบหรือแมวกินมึงคิดดูเองเห็นไหมมันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอ30 บาทนี่ยังไม่มีปัญญายังมาลักของคนอื่นเจ็บแม่ กูเจ็บใจหนักนี่จริงกูไม่รู้จะอธิบายยังไงฝากบอกคนที่ว่ารักเหนียวไก่ด้วยเนาะว่า เจ็บแม่ อย่าให้กูรู้นะว่ามึงรักเจ็บแม่ กูเอาเหนียวไก่ยัดปากมึงแน่จำเอาไว้เจ็บแม่ แล้วกูตั้งใจอุตส่าห์ซื้อมากินนั่งไปใจที่บ้านนี่เจ็บแม่กลับถูกรักคิดดูเหนียวไก่มันยังรักคุณคิดดูเองนะจริงไอ้ห่าจริงเครียดเลยนี่จริงซื้อตั้ง2
ช้ามากเลยนะ
ชิ้นอยู่บ้าแล้ว ป่านนี้ตั้งกินลอยใบใจไปแล้วเลยขอให้ไก่คอตายเห็ดแม่เคยกินเห็ดแม่เหนียวไก่ยังรักคิดดูร้านก็ยังไม่ไปยอมไปซื้อยอมมารักเหนียวไก่กูเห็ดแม่บาทคนไม่เป็นไรตังกูเยอะกูซื้อใหม่ได้
พอเปิดขึ้นมาก็จะ ขึ้นมาหน้านี้ แล้วก็ เวลา double click ตอนแรกอะถ้าเกิดลงมาตอนแรก
เนี่ยกูยังนี่ในกระเป๋านี่เป็นปึกเห็ดแม่จริง ไม่อยากอีโม
double click แล้วตรงนี้มันจะหาย ใครไม่อยากให้หายก็ ติ๊กออกได้ ติ๊กออกมุมนี้ก็คือ double click แล้วหาย ถ้าใครอยากใช้ก็ไม่ต้องติ๊กออก แล้วก็อันนี้เป็นเปลี่ยนสี อันนี้คือเปลี่ยนสีทั้งหมด เปลี่ยนสีอะไร เปลี่ยนสีชื่อตามชื่อที่เราตั้ง เราเลือกจะเปลี่ยนสีเฉพาะได้ ว่าเปลี่ยนเฉพาะอันนี้หรือว่าเปลี่ยนทั้งหมด เปลี่ยนเฉพาะ RA อันอย่างเงี้ย ก็ปรับได้ตามใจชอบ ก็มีแค่นี้แหละครับ นี้ก็ลาแล้วครับ